คุณจะเชื่อไหม คืนหนึ่งกลางสระบัวที่สงบเศรษฐีพันล้านถูกแรงดึงของน้ำกลืนไป ไม่มีใครกล้าช่วยจนกระทั่งเด็กสาวยากจนตัวเล็กกล้าลงไปเสี่ยงชีวิต เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้ทุกคนตกตะลึงและน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง อย่าเปลี่ยนไปไหนเพราะเรื่องนี้จะพลิกทุกความคาดคิดของคุณ กลางสระบัวกว้างใหญ่น้ำเย็นจะสะท้อนแสงจันทร์ เสียงลมพัดใบบัวสั่นระริก ผู้คนรอบสระเงียบงันหวาดกลัวบางสิ่งที่ยังไม่เห็น เศรษฐีหนุ่มกำลังลื่นไถลลงน้ำ มือเรียวพยายามคว้าอะไรสักอย่างแต่จับไม่ถึง น้ำท่วมใบหน้าเขาสูดลมหายใจไม่ทัน ความมืดใต้สระครอบคลุมทั้งร่าง เด็กสาวยากจนที่ยืนอยู่ริมน้ำ หัวใจเต้นแรงมือสั่นแต่เธอก้าวเข้าไป น้ำเย็นกัดแขนเธอรู้สึกถึงแรงดึงของสายน้ำ แต่สายตาไม่ละจากเศรษฐี ใบบัวกระแทกหน้าเธอได้ยินเสียงลมหายใจขาดห้วง ในใจมีความกลัวแต่ความเมตตาทำให้เธอก้าวต่อ มือเธอจับแขนเขาแล้วดึงด้วยแรงทั้งหมด น้ำกระเซ็นเข้าตาเธอแทบมองไม่เห็นทาง เสียงหัวใจเต้นสลับกับเสียงน้ำกระทบ เศรษฐีดิ้นรนขนตาปรอยน้ำ เด็กสาวรู้สึกถึงความเย็นและความหนัก ร่างเขาเริ่มนิ่งลงสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอกำแขนเขาแน่นกว่าเดิมพยายามยกขึ้น น้ำค่อยๆกระเซ็นเป็นวงกว้างใบหน้าทั้งสองเปียกโชก มือเธอเจ็บจากแรงดึงแต่ไม่ยอมปล่อย ร่างของเศรษฐีโผล่พ้นน้ำเพียงครู่เดียว แล้วก็จมลงอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของคนรอบสะดังขึ้น แต่เด็กสาวไม่หยุดเธอกำลังสู้กับน้ำและเวลาก่อน ความมืดและกลิ่นโคลนทำให้หัวใจสั่น ทุกสายตาจับจ้องเธอ เด็กสาวดึงแขนเศรษฐีขึ้นอีกครั้ง น้ำกระเซ็นเข้าปากเข้าจมูกเธอสำลักหลายครั้ง แต่ความตั้งใจในดวงตายังแรงกล้า ทุกวินาทีเหมือนเวลาช้าลง ร่างเขาเริ่มนิ่งอีกครั้งใบหน้าซีดเผือด เด็กสาวตะโกนเรียกชื่อเขาแต่เสียงของเธอแทบกลืนไปกับน้ำ มือเธอสั่นจนเกือบปล่อย แต่จิตใจบอกว่าไม่สามารถปล่อยให้เขาจมลงได้ เธอเห็นกิ่งไม้ลอยอยู่ข้างสระ พยายามเอื้อมมือไปคว้าน้ำเย็นกัดแขนและไหล่ แรงดึงของน้ำเหมือนจะฉีกเธอออกจากโลก แต่เธอยังยืนหยัดมือจับแขนเศรษฐีแน่น ร่างเขากระตุกอีกครั้งน้ำพุ่งขึ้นรอบตัว เสียงหัวใจเธอดังเหมือนระฆัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว เธอเริ่มรู้สึกว่าแรงของเธออาจไม่พอ แล้วจู่ๆเศษใบบัวหนาอบรอบตัวเขา เหมือนพยายามดึงเขาให้จมลงอีก เด็กสาวใช้แรงทั้งหมดตะโกนในใจ ดึงแขนเขาขึ้นเหนือน้ำอีกครั้ง น้ำค่อยๆสงบลงบ้าง เธอเห็นหน้าของเขา ใบหน้าซีดแต่เปิดตากว้างเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เด็กสาวจับไหล่เขาแน่นพยายามดึงเขาไปที่ริมสระ มือเธอเปื้อนโคลนใบหน้าชุ่มน้ำเย็นเจ็บปวด แต่สายตาของเธอยังมุ่งมั่น ผู้คนรอบสระเริ่มเข้ามาช่วย แต่ทุกสายตายังจับจ้องเธอเด็กสาวตัวเล็กคนนี้ พลังใจของเธอเหมือนยักษ์ย้าย ทุกคนรู้สึกถึงความกล้าหาญที่เหนือกว่าความกลัว เศรษฐีจับมือเธอไว้แน่นร่างเขาเริ่มสั่นจากความเย็นและความตกใจ เด็กสาวใช้แรงสุดท้ายดึงเขาขึ้นบนฝั่ง น้ำหยดกระเซ็นไปทั่วใบหน้าและผมของเธอเปียกโชก แต่เธอยังหายใจแรงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ทุกคนรอบสระเงียบงัน ไม่มีใครพูดอะไรเพียงแค่จ้องมองภาพเด็กสาวตัวเล็ก ยืนเหนื่อยล้าท่ามกลางน้ำเย็นและความมืด ความกล้าหาญของเธอเหมือนแสงไฟส่องท่ามกลางความมืด เศรษฐีหอบหายใจพูดเสียงแผ่ว เด็กสาวไม่ได้ตอบเธอแค่ยิ้มเบาๆ น้ำยังหยดจากผมและเสื้อของเธอ แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความหวัง สายตาของทุกคนเปลี่ยนไป จากความตกใจกลายเป็นความซาบซึ้ง เด็กสาวตัวเล็กทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกความกลัวและอันตรายของเธอไม่สูญเปล่า ร่างของเศรษฐีถูกช่วยไว้ด้วยหัวใจของเธอ เศรษฐีนั่งหอบอยู่บนฝั่งน้ำยังหยดจากผมและเสื้อของเขา เด็กสาวยืนข้างๆแขนและมือเธอยังคงสั่นจากความเหนื่อย สายตาของเขาจับจ้องเธอเต็มไปด้วยความตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงลมหายใจของเขาค่อยๆสงบลง ผู้คนรอบสระเริ่มเข้ามาใกล้ บางคนเอาผ้าห่มมาให้เด็กสาว บางคนลูบหลังเศรษฐีเพื่อให้หายใจง่ายขึ้น แต่สายตาของทุกคนยังไม่ละจากเด็กสาวผู้กล้า เธอเหมือนแสงไฟที่เจิดจ้าในความมืด เศรษฐียกมือสั่นๆจับมือเธอแน่น เธอช่วยชีวิตฉันไว้ เขาพูดเสียงแผ่ว เด็กสาวเพียงพยักหน้าเบาๆใบหน้าแดงจากความเหนื่อยและความเย็น น้ำยังหยดตามร่างแต่ความอบอุ่นใจเริ่มซึมเข้า บางคนเริ่มซับน้ำออกจากผมของเธอ เสียงของเด็กเล็กและผู้ใหญ่เต็มไปด้วยคำชม กล้าหาญจริงๆ เธอเป็นฮีโร่ตัวจริง เด็กสาวยิ้มอายๆแต่ความภูมิใจสะท้อนในดวงตา เศรษฐีลุกขึ้นช้าๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เขาก้มลงมองเด็กสาวตัวเล็กที่เปียกโชก ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี เขาพูด น้ำตาเริ่มคลอเบ้าความหวาดกลัวเมื่อครู่เปลี่ยนเป็นความอ่อนโยน เด็กสาวสั่นตัวเล็กๆแต่ใจเธอเต็มไปด้วยความสุข ความยากจนและความเหนื่อยล้าละลายไปทันที ทุกสายตายังคงจับจ้องเธอ ไม่ใช่เพราะเธอสวยหรือรวย แต่เพราะหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกล้าและความเมตตา เศรษฐีลุกขึ้นยืนคว้าผ้าห่มอีกผืนคลุมให้เธอ ฉันจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เธอทำให้ฉัน เด็กสาวพยักหน้าเบาๆใบหน้าแดงแต่สายตากลับเปล่งประกาย รอบสระบัวเงียบงันแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง น้ำในสะท้อนแสงจันทร์เหมือนฉายภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิด ผู้คนรอบสระเริ่มพูดคุยเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะความเงียบที่เต็มไปด้วยความเคารพ เด็กสาวตัวเล็กยืนเปียกน้ำ แต่ในใจของทุกคนเธอคือฮีโร่ที่แท้จริง รอยยิ้มของเธอเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านความมืด เศรษฐีจับมือเธออีกครั้ง ทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ เด็กสาวรู้สึกถึงความอบอุ่น และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบตัวเธอ ความหวาดกลัวและความเหนื่อยเปลี่ยนเป็นความสุขและความภูมิใจ ผู้คนรอบสระเริ่มปรบมือช้าๆ เสียงปรบมือสะท้อนในความมืด แต่ในใจของเด็กสาวและเศรษฐี ทุกสิ่งกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่มีวันลืม เศรษฐีลุกขึ้นเต็มตัวเขามองเด็กสาวด้วยสายตาอบอุ่นและเคารพ น้ำยังหยดตามเสื้อผ้าและผมของเธอแต่แสงจันทร์ทำให้ทุกหยดเหมือนประกายเพชร เด็กสาวยืนตรงแม้เหนื่อยล้าแต่ใบหน้าของเธอส่องประกายความกล้า เศรษฐีค่อยๆพูดด้วยเสียงนิ่งและหนักแน่น วันนี้เธอไม่ได้ช่วยชีวิตฉันเพียงคนเดียว เธอทำให้ทุกคนเห็นว่าความกล้าหาญความเมตตาและหัวใจที่บริสุทธิ์ มีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของฉัน เด็กสาวก้มหน้าไม่รู้จะตอบอะไร หัวใจเธอสั่นด้วยความตื้นตัน รอบสระบัวทุกสายตาจับจ้องเธอด้วยความซาบซึ้ง บางคนเอามือปิดปากกลั้นน้ำตา บางคนยืนกอดอกเงียบสงบด้วยความเคารพ เศรษฐีเดินไปหยิบผ้าเช็ดน้ำห่อร่างเด็กสาวไว้ กลิ่นดินและน้ำยังคงติดตัวเธอ แต่ความอบอุ่นในหัวใจเริ่มแทนที่ความเหนื่อยล้า เด็กสาวรู้สึกถึงแรงกดดันที่ถูกปลดปล่อย และรับรู้ว่าโลกใบนี้ยังเต็มไปด้วยความเมตตา ผู้คนรอบสระเริ่มพูดเบาๆเรื่องความกล้าหาญของเธอ เด็กสาวตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่ทำให้ทุกคนอึ้งและซาบซึ้ง เสียงหัวเราะเบาๆกับน้ำตาแห่งความดีใจผสมกัน ราวกับสระบัวทั้งสระกำลังสะท้อนความอบอุ่นของหัวใจมนุษย์ เศรษฐีค่อยๆก้าวเข้าใกล้เด็กสาวอีกครั้ง เธอคือของขวัญที่ฉันไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เจอ เด็กสาวเงยหน้ามองเขาพูดต่อ จากวันนี้ไปฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ และจะทำให้เธอรู้ว่าความกล้าหาญของเธอมีค่าเพียงใด น้ำค่อยๆกระเพื่อมเป็นจังหวะใบบัวเอนตัวตามแรงลม แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำสร้างประกายเหมือนโลกทั้งใบยกย่องเด็กสาว เด็กสาวยิ้มบางๆใบหน้าแดงจากความเย็นและความตื้นตัน หัวใจของเธอสั่นแรงแต่ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความอบอุ่นและความเข้าใจที่ได้เห็น ทุกคนรอบสระเริ่มเข้าใกล้เงียบและเคารพ เด็กสาวตัวเล็กยืนกลางฝูงชน แต่ในใจของทุกคนเธอคือผู้กล้าที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะร่างกายของเธอแข็งแรง แต่เพราะหัวใจของเธอเข้มแข็งที่สุด เศรษฐียื่นมือให้เด็กสาวอีกครั้ง เธอจับมือเขาแน่นใบหน้าของเธอส่องประกาย น้ำค่อยๆหยดจากเสื้อและผมแต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกสายตารอบสระเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ความกล้าหาญความเมตตาและความบริสุทธิ์ของเด็กสาว กลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนจะจดจำตลอดไป เสียงน้ำกระทบใบบัวช้าๆเหมือนโลกทั้งใบหายใจตามเธอ ความหวาดกลัวความเย็นความเจ็บปวดทั้งหมดละลายไป เหลือเพียงความอบอุ่นและความซาบซึ้ง เด็กสาวตัวเล็กในค่ำคืนนี้กลายเป็นฮีโร่ที่ไม่มีใครลืม เด็กสาวนั่งลงข้างสระบัว มือยังเปียกชุ่มแต่ใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบ เศรษฐียืนข้างเธอหันไปมองทุกคนรอบสระ รอยยิ้มและน้ำตาของผู้คนสะท้อนความซาบซึ้ง เขาค่อยๆพูดด้วยเสียงอ่อนโยน วันนี้ฉันเรียนรู้แล้วว่าความกล้าหาญและหัวใจที่บริสุทธิ์ มีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของโลก เด็กสาวยิ้มบางๆใบหน้าแดงจากความเย็นและความตื้นตัน ทุกคนเริ่มทยอยจากไปแต่สายตายังคงจับจ้องเธอ บางคนเอ่ยคำชมเบาๆบางคนพยักหน้าเป็นกำลังใจ เศรษฐีหันมาจับมือเด็กสาว ฉันสัญญาว่าจะดูแลเธอและจะไม่ลืมสิ่งที่เธอทำให้ฉัน เด็กสาวพยักหน้าเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ มีเพียงเธอและเศรษฐีที่เข้าใจคุณค่าของความกล้าและความเมตตา แสงจันทร์ส่องสะท้อนบนผิวน้ำเงาใบบัวเอนตัวช้าๆ เสียงน้ำกระทบฝั่งค่อยๆเงียบลง เด็กสาวและเศรษฐียืนขึ้น มองสระบัวที่สงบเหมือนยังคงซ่อนความทรงจำของค่ำคืนนี้ หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ความกล้าหาญของเด็กสาวเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันลืม และแม้ฝนจะตกน้ำจะไหลและเวลาจะผ่านไป คืนนี้ความอบอุ่นในหัวใจทุกคนจะอยู่ต่อไป เป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจที่ยาวนาน เด็กสาวยิ้มอีกครั้ง และโลกทั้งใบเหมือนยกย่องเธออย่างเงียบๆ